ขนาดเป็นวันอังคารนะครับสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับยังมีเซียนพระมากมายนะครับและมีบรรดาชาวบ้านนะครับนำพระเครื่องมาจำหน่ายที่สนามพระเครื่องวัดพิกุลทอง สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเปิดทุกวัน นี่ครับมีทั้งพระคุยกองแบบนี้ ราคาถูกๆนะครับองค์ละยี่สิบ ห้าสิบแผงบิ๊กเซียวคนเมืองสิงห์นะครับหนึ่งแผงนะครับ ตรงนี้นะครับพระเป็นองค์นะครับ เท่าไหร่นะครับ กองอวกองอะไรนะกองกำลังติดอาวุธ
ลูกค้าซื้อไปดีฟันเลย
<laughs> นี่ครับแผงพิชานะครับพระเป็นองค์นะครับก็มีขายนะครับราคาไม่แพงนะครับ สำหรับพี่แสวงนะครับฝากด้วยนะครับใครที่จะทำ built-in นะครับนะต่อเติมบ้านนะครับเชื่อมโครงหลังคาต่างๆนะครับกระดานหมากรุกก็มีขายนะครับนะแผงละนะครับนะ สามร้อยบาทนะครับติดต่อพี่แสวงได้นะครับที่วัดพิกุลทองนะครับ ด้านหลังเรานะครับนะอาจารย์หว่องนะครับ อาจารย์กบนะครับ วันนี้นะครับ
มีมีใบสั่งแล้วครับแล้วมีคนมาติดต่อแล้วครับผม
จริงดิ
จริงครับ องค์ละสี่สิบรับหมดนะ
สี่สิบนะครับ
หลวงปู่ปง
หลวงปู่ปรงวัดธรรมเจดีย์
ไม่ใช่ครับวัดทำวัดทำเอง
วัดทำเองนะ
รอปั๊มก่อนใช่ไหม
ด้านหลังเรานะครับก็มีบรรดาพี่น้องเรานะครับวงการพระเครื่องนะครับนำพระเครื่องจำหน่ายจำนวนมากนะครับแล้วตรงนี้นะครับเป็นแผงน้องแจ็คนะครับพระเครื่ององค์ละยี่สิบบาทนะครับ อ้าวได้พระบ้านท่านแล้วนี่เลยมเหสวนไม่พลาดแน่นอน สำหรับพี่เสือสามชุกเรานะครับ พิจารณาก่อนนะ ไม่พลาดแล้วก็โดเราเป็นคนสุพรรณ เสียงท่านเหน่อใช่เลย
เอกสองมือพัน สองมือสอง
ตรงนี้นะครับเป็นแผงของพี่บุนะครับ รับเช่าพระเครื่องนะครับทั่วไปนะครับจำหน่ายพระเครื่องนะครับทุกวันนะครับแล้วก็ผู้ที่มีพระเครื่องหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับไม่ควรพลาดนะครับนำมาให้พี่บุดูได้เช็คได้นะครับหรือจะนำมาขายนะครับติดต่อพี่บุได้นะครับติดกับห้องน้ำของวัดพิกุลทองครับ ตรงนี้นะครับเป็นแผงของผู้ใหญ่หมิงนะครับแผงบ้านละจันนะครับมีพระเครื่องมากมายนะครับ อย่างเช่นพระใส่กรอบตลับเงินเก่าๆสมเด็จขุนแผนเนื้อดินเนื้อชินเนื้อผงมีทั้งหมดนะครับ ตรงนี้เป็นแผงของพี่สำราญนะครับมาแล้วนะครับ อ้าววันนี้ตื่นเช้าวะเซน ไปปทุมมานะครับเอ้ยวันนี้วันอังคารไปทำไมปทุมครับ อ๋อมีธุระนะครับอืม เออเอ๊ไปทำอะไรปทุมมาเนาะ